านโหดกว่านี้ค่ะ แล้วสิ่งที่ประทับใจคือแบบไม่รู้สินะคะ ใครจะว่าโง่หรืออะไรแต่มีความรู้สึกว่าประทับใจมากแล้วมันเป็นความรู้สึกที่ว่า เราได้รักษาทั้ง ที่เราเป็นมะเร็งอยู่อะแล้วก็เราได้รักษาใจเราอะ มันเป็นอะไรที่บอกไม่ถูกค่ะคุณหมอและได้ตั้งปณิธานไว้แล้วว่าตัวเองถ้าตัวเองหายจาก อันนี้ซึ่งคิดว่าตัวเองต้องหาย จะอุทิศตนเองช่วยเหลือเพื่อน มนุษย์เนี่ยค่ะเกี่ยวกับสุขภาพเท่าที่ช่วยได้ทั้งกำลังใจกายหรือกำลังทรัพย์อุทิศตนไว้แล้วค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมชื่ออดุงวิทย์มีคำนะฮะ
อ๋อขออภัยค่ะอาจารย์
อดุงวิทย์มีคำนะอยู่ธกส.สาขากระนวนปัจจุบันนี้นะ แต่เดิมก็เป็นแบบเราท่าน20 ปีคืนหลังก็เป็นแบบชายไทยแทบทุกคนนะฮะดื่มเหล้าสูบบุหรี่นะฮะแล้วก็ทานพวกประเภทเนื้อสัตว์เป็นส่วนใหญ่ นะฮะ ในอดีตจะเป็นอย่างนั้นพอดื่มเหล้าเสร็จก็จะเป็นพวกครับแก้มก็จะเป็นพวกของหมักดอง แหนม นะเนื้อ นะไส้กรอก ซึ่งตัวเองหารู้ไหมว่าไอ้ตัวนั้นนะชวนพรรคพวกมาอยู่กับเราเยอะแยะเลย นะในสิ่งที่ชอบ จนในที่สุดมันก็มีอาการบวมที่คอ เกิดขึ้น เป็น10 ปีนะทยอยบวมขึ้นมาเรื่อยบวมขึ้นมาเรื่อยจนเพื่อนๆทุกคนเขาก็ถามว่าเป็นอะไร เจ็บไหม มันก็ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่ปวดใดทั้งสิ้นแต่อาการที่คอก็บวมขึ้นมาเรื่อยบวมขึ้นมาเรื่อย ใครเห็นใครก็ทักญาติพี่น้องเห็นก็ญาติพี่น้องก็ทัก ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ไปหาหมอ ตัวเราเองก็บอกว่า มันในเมื่อมันไม่เจ็บไม่ปวดมันไม่เป็นอะไรเราไปหาหมอทำไม นะฮะ จนสุดท้ายแล้ว ถูกลบเล้าหนักๆเข้าก็จำเป็นต้องไปหาหมอเพื่ออยากรู้เหมือนกันว่าตัวเองมันเป็นอะไรทำไมคอมันถึงบวมขึ้นมาเรื่อย นะ พอไปหาหมอหมอก็จะถามว่า มีอาการอะไรทำไมถึงมาหาตัวเราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราเป็นอะไร นะก็บอกไม่รู้เห็นรู้ที่รู้คือคอมันบวมขึ้น จะรักษากันยังไง คุณหมอแกก็ ขอเจาะ นะขอเจาะที่อาการบวมนี้ขอที่คอไปดู พอเจาะไปก็ว่าเห็นแต่เลือดไม่เห็นอะไร ก็พอฟังผลออกมาบอกไม่มีอะไรเลยอ่านไม่รู้ค่า ก็ขอใหม่ ขอเจาะเนื้ออยู่ขอส่องกล้องในโพรงจมูก นะส่องกล้องโพรงจมูกแล้วก็ขอเอาเนื้อเยื่อไปตรวจ นะพอไปตรวจนั้นเห็นผลเลยทันทีนะหมอ ก็บอกว่าเป็นมะเร็งโพรงจมูกขั้นต้น นะ จากนั้นก็นัดตรวจสุขภาพเอ็กซเรย์อะไรต่างๆขึ้นมาก็นัดวันผ่า วันที่ 21 ตุลาเมื่อปี 51 นะ ช่วงนั้นก็พอดีมีโครงการค่ายสุขภาพที่ธกส.ทำ ไหนๆก็จะผ่าอยู่แล้ว ก็มาทดลองเข้าค่ายสุขภาพดูเป็นยังไง ช่วงนั้นอาการบวมที่คอนี่อยู่ประมาณ6เซน6เซน4เซน นะเป็นก้อนแข็งอยู่ข้างใน6เซน4เซน นะ ก็ของ พอเข้าค่ายสุขภาพก็มาปฏิบัติอย่างที่เรากำลังจะปฏิบัติทุกวันนี้
เดี๋ยวขอโอกาสอาจารย์นิดนึงนะคะพอดีอาจารย์จะเรียนสอบถามในเรื่องของพอเรารู้ผลไบออปซี่เนี่ยนะคะคือการตรวจชิ้นเนื้อไปการตัดชิ้นเนื้อไปตรวจเนี่ยอาจารย์รู้สึกยังไงคะตอนที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นมะเร็ง
อ๋อ ตอนนั้นก็
ตกใจไหมคะ
ตกใจฮะตกใจมากรีบค้นในเน็ตไงมันทำไมถึงเป็นอย่างนี้มันเกิดขึ้นมาได้จากอะไรเราก็ไปดูในสิ่งที่ ในเน็ตฟองบอกออกมาว่า เกี่ยวกับอาหารของหมักดองของเค็มอาหารทะเลอะไรพวกนี้เอ้าของที่เราชอบกินทั้งนั้นเลย นะ ไหนจะเนื้อสัตว์ซึ่งเป็นเนื้อติดมันนะเสือร้องไห้เนื้อติดมันไส้กรอกเอยแหนมเอยที่เราชอบกิน พอเย็นมาเริ่มเมาเราอยากกินข้าวต้มเราก็ไปกินปลาทูเค็มอีกนะปลาอินทรีเค็มซอยหอมปีบพริกนี่กินข้าวต้มอร่อยมาก เราไม่รู้ว่าเราสะสมในตัวสมิงนี่เราสะสมไปเรื่อยๆอยู่ข้างในตัวนี้นะฮะ
แล้วเราเคยคิดไหมคะว่ามีวิธีการรักษาแบบอื่น นอกเหนือจากแพทย์แผนปัจจุบันณขณะเวลานั้นนะคะ
ไม่เคยคิดเลย
ไม่เคยคิดนะคะ
นะ ไม่เคยคิดเลย
ก็คงเป็นเหมือนพี่น้องหลายๆคนนะคะที่คิดว่ามีการรักษาแบบเดียวนะคะแต่วันนี้ไม่ใช่นะคะมีการรักษาอีกหลายรูปแบบนะคะพวกเราก็ควรจะให้โอกาสกับตัวเราเองนะคะเรียนเชิญอาจารย์ต่อค่ะ
ช่วงนั้นพอมีโครงการของธกส.นี่ค่ายสุขภาพก็ไม่คิดอยากจะมาอีกนั่นแหละ บอกมาทำไมมาแล้วมากินผักกินหญ้า นะแบบทุกวันเนี้ย มากับข้าวก็ไม่อร่อยเนื้อสัตว์ก็ไม่มีกินแถมต้องมานอนกับเสื่อธรรมดากางมุ้งสายบัวนอนกันอย่างนี้ บอกอยู่ไหวเหรอมาวันแรกก็อยากจะหนีออกละไม่อยู่ดีกว่าลักษณะนั้น ก็ถูกภรรยาบังคับบอกไหนๆก็มาแล้วลองดูสิมันจะเห็นผลไหม ก็ลอง เช้ามาก็กินข้าวไม่ค่อยได้ละเห็นข้าวไม่แซ่บ นะ ก็จะเป็นประเภทที่เรากินทุกวันนี้มีถั่วเขียวที่ไม่อร่อยเลยอาหารก็ไม่อร่อย นะแต่อยู่สักวันสองวันเริ่มชินกับอาหาร นะพอเริ่มชินกับอาหารก็ก็พออยู่ได้เนาะมันคงไม่น่ามีปัญหาอะไร ก็ จำเป็นต้องอยู่ด้วย นะเพราะอยากจะรู้ว่าเจ้าของเป็นไงแล้วมันจะหายไหม นะ พอหลังจากที่มาอยู่นี้ก็ปฏิบัติ นะปฏิบัติตัวตามที่ โครงการพึ่งตัวเองตัวนี้นะพยายามเช้ามาก็ออกกำลังกายทำโยคะนะออกกำลังกายทำโยคะก็กินน้ำเขียวทานข้าวเป็นเวลาตามนี้ตลอด นะ หลังจากกลับไปจากที่นี่แล้ว หมอนัดทุก3 เดือนจะให้ไปดูครั้งหนึ่ง หมอก็เช็คดูว่าจาก6 เซนที่4 เซนเนี่ย ที่เคยทำไมมันยุบมันเหลือ4 เซน2 เซน มันยุบได้ยังไงหมอก็ถามไปทำอะไรมาก็ไปคุยกับหมอฟังให้หมอฟัง
คือตอนที่อาจารย์กลับออกจากค่ายไปเนี่ยอาจารย์ก็ปฏิบัติแนวนี้ตลอดใช่ไหมคะ
หมอ ก็ปฏิบัติแนวนี้ตลอด
อืม
นะก็ปฏิบัติแนวนี้ตลอด
ค่ะ
หมอก็สอบถามว่าเป็นอะไร ไปทำอะไรมามันทำไมถึงยุบลง ก็เล่าให้คุณหมอฟัง คุณหมอก็ไม่เชื่อก็ไม่รู้จักว่าคำว่ายะนางเป็นยังไงใบยะนางเป็นยังไง นะคุณหมอก็ถามมันเป็นแคปซูลเหรอ แล้วก็บอกเป็นใบยะนางเป็นสมุนไพรธรรมดาเนี่ยละกินสดๆเอามาปั่นกินน้ำสดๆเนี่ยก็กินไป นะ ก็ตอนนั้น พอ อาการที่มันยุบลงจาก6 เซน4 เซนเหลือ4 เซน2 เซน ก็เลยขอหมอก่อนที่จะไปผ่าตัดช่วงตุลาก็เลยขอหมอขออนุญาตดูแลตัวเองก่อนได้ไหมถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงๆก็จะกลับมาหาหมออีก หมอก็ได้หมอเชิญหมอใจกว้างหน่อยคนนี้นะหมอก็เชิญ นะถ้าเป็นอะไรก็มาหา ก็เลยถือโอกาสปฏิบัติตัวอย่างนั้นมาแต่หมอก็ยังนัดอยู่3 เดือนครั้ง3 เดือนครั้ง3 เดือนครั้งให้ไปตรวจตลอดให้ไปเช็คอยู่ตลอดว่ามันเป็นยังไงขึ้น คราวนี้พออีก3 เดือนไปจาก4 เซน2 เซนก็จะเหลือ2 เซน1 เซน ก็จะหดลงไปเรื่อยจนทุกวันนี้ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอาการที่คอบวมโดยไม่ต้องผ่าไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น นะหมอก็ยังสงสัยว่ามันยุบได้ยังไงก็ขออีกครั้งหนึ่งขอตัดเนื้อเยื่อไปตรวจอีกครั้งหนึ่ง นะเขาขึ้นเตียงผ่าตัดน้อยหมอก็เอา อุปกรณ์ตัดชิ้นเนื้อตัดไปตรวจอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็รอฟังผล นะพอฟังผลออกมาหมอก็บอกไม่พบอะไรแล้วนี่ไม่น่าเป็นไปได้ จนทุกวันนี้หมอก็ยังไม่เชื่อใจว่ามันจะหายนะก็ยังนัดอยู่ช่วงวันที่26กรกฎาคมนี้ก็ยังนัดให้ไปดูอีกครั้งหนึ่ง แต่คุณหมอเขาขอตามไว้2 ปี ถ้า2 ปีนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คงว่าจะหายขาดคุณหมอก็ว่าอย่างนั้นก็เหลือคงคิดว่าช่วงเดือนหน้าก็เป็นครั้งสุดท้ายที่จะไปหมอแผนปัจจุบัน นะ
คือหลังจากที่อาจารย์ตรวจพบเชื้อมะเร็งนะคะอาจารย์ทีนี้มาใช้วิธีการรักษาแบบนี้
ก็คิดว่าอย่างนั้น
อาจารย์ใช้หลักการแพทย์แผนปัจจุบันร่วมด้วยหรือเปล่าคะใช้ยาอะไรหรือเปล่า
ไม่ครับ
ใช้วิธีการรักษาแบบนี้ล้วนๆเลยใช่ไหมคะ
ไม่เลย ใช่ ครับใช่อย่างนี้ล้วนๆเลยเพราะนั้นตราบใดที่ยังไม่ได้ผ่าตัดยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนั้น คุณหมอก็ยังไม่ได้จ่ายยาไม่ได้จ่ายอะไรเลย นะผมก็เช้ามาทุกวันจนทุกวันนี้เช้ามาก็จะทำน้ำยานางกินน้ำยานางส้มโอแล้วก็ถั่วเขียวกล้วยน้ำว้าถั่วเขียวเช้าจะกินอย่างนี้ทุกเช้า2 ปีมาแล้ว ทุกเช้า นะ
แล้วอาหารตอนนี้มีรสจัดขึ้นมาบ้างไหมคะ
ไม่จัดนะยังเหมือนเดิม
อ๋อแล้ว
ก็ยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง
นะ กายยังเหมือนเดิมทุกอย่าง
ค่ะ
มีก็จะช่วงกลางวันอาจจะมีขึ้นมาบ้างกลางวันนี้ก็จะทำกับข้าวไปกินที่ทำงานก็จะมีข้าวหางผัดเห็ด3อย่างบ้างใส่น้ำมันนิดนึงใส่เกลือใส่1/4ช้อนแล้วก็
อืม
ซีอิ๊วขาวไปประมาณครึ่งช้อนครึ่งช้อนโต๊ะก็จะทำเงี้ยกับข้าวประเภทนี้
ค่ะ
นะผัดบวบบ้างผัดดอกกระหล่ำบ้างผักกาดขาวบ้างจะกินอยู่นี้ตลอด นะเย็นนี้บางวันก็นึกสนุกเข้าไปเหมือนกันแหนมเนืองปลา <laughs> ก็จะมีบ้างแต่ไม่เคร่งเครียดผมจะไม่เครียดเกี่ยวกับอาหารเพียงแค่วันไหนอยากก็ไปทานวันไหนไม่อยากก็บางทีก็แอปเปิลเขียวลูกเดียวก็อยู่ตอนเย็นก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดนะบางทีนึกสนุกก็อยาก
ตั้งแต่ อาจารย์เริ่มใช้หลักการของอาจารย์ใจเพชรเนี่ยนะคะอาจารย์หมอเขียวมาจนถึงวันนี้นะคะอาจารย์ใช้เวลานานสักเท่าไหร่
จนถึงวันนี้ก็เกือบ2 ปีแล้วเดือนหน้านี่ก็2
เกือบ 2 ปีนะ
ปีพอดีเลย
อ๋อค่ะ
นะ 2 ปีพอดี
นอกจากก้อนที่มันยุบลงแล้วสภาพร่างกายส่วนอื่นนะคะอาจารย์รู้สึกว่าสบายขึ้นไหมหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า
ทุกอย่างนี้ก็ปกติ สภาพร่างกายนี้จากเคยอ้วน 87 กิโลก็ลดลงมาหน่อยแต่รักษาระดับตั้งแต่ออกจากค่ายนี้ไปอยู่ 82 ยังไงก็อยู่ 82 อย่างนั้นยังไม่ลดกว่านี้สักทีนะเพราะบางทีก็นอกลู่นอกทางออกไปบ้าง นะยังไม่ถึงแต่ปรับครับก็จังหวะที่เราพอกินผิดปั๊บเราจะมีรู้ตัวจะเกิดอาการเตือนนะกินเผ็ดหน่อยก็จะมีอาการตัวเริ่มมึนหัวขึ้นมาเหงื่อเริ่มออกขึ้นมาเริ่มซึมขึ้นมาเอาละเราเจอพิษละนะพอเรารู้ว่าเรารับพิษตกเย็นมาแล้วก็จัดการเช้าวันรุ่งขึ้นดีท็อกออกไปก็เริ่มกันใหม่
แต่ปรับสมดุลให้เป็นใช่ไหมคะ
นะแต่วันไหนพอสบายๆนึกอยากจะกินข้างนอกเราก็ไปกินข้างนอกอีกเสร็จแล้วก็เหมือนกันพอมีอาการเตือนเรามาปั๊บวันนี้ไม่ไหวแล้วท้องเริ่มอืดแล้วเริ่มแน่นแล้วก็ใช้ยาเขียวกรอกเข้าไป นะถ้าอึดอัดมากเกินก็ใช้ดีท็อกออกไปก็จะขับไล่อยู่อย่างนี้ตลอดนะ
คือรู้จักปรับสมดุลร่างกายให้ได้ไม่ได้หมายความว่าต้องทานแบบจืดแบบนี้ตลอดนะบางคนโอ๊ยเครียดหลักการสำคัญในการดูแลสุขภาพคือปรับสมดุลร่างกายให้เป็นอย่างของอาจารย์เนี่ยเวลาอาจารย์ทานอาหารผิดเขาจะรู้ว่าร่างกายก็ไม่รับเพราะฉะนั้นจะรีบเอาพิษออกนะคะไม่ได้หมายความว่าต้องทานจืดแบบนี้ไปตลอดนะคะ แล้วมาถึงวันนี้เนี่ยหลังจากที่ก้อนมันยุบลงสภาพร่างกายอย่างอื่นอาจารย์ก็ว่าปกติดีนะคะรู้สึกสบายตัวกว่าเดิมไหมคะอาจารย์
ปกติทุกอย่างรู้สึกสบายตัว ใช่ครับรู้สึกสบายตัวไปไหนก็ทำงานก็ได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
นะ
แล้วมาถึงวันนี้อาจารย์มั่นใจในหลักการรักษาแบบนี้สักเท่าไหร่
เอาถ้าตอนนี้ก็บอกว่า 100% ถ้ามีความตั้งใจนะ
100% นะคะ ขึ้นอยู่ที่ตัวเราด้วย
อยู่ที่ตัวเราเอง
ค่ะต้องมีวินัยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับใช่
แล้วอาจารย์อยากจะฝากอะไรกับพี่น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็พี่น้องที่ติดตามชมเทปบันทึกภาพตอนนี้ด้วยอะค่ะอาจารย์เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบแพทย์ทางเลือกวิถีธรรมนี้บ้างอะค่ะอาจารย์
ครับ ก็ถ้ามาใหม่ๆทุกคนก็คงจะคิดอย่างผมนะฮะ คือมาถึงก็มาเจอในสภาพอย่างนี้ อาหารเขาไม่อร่อยเลยนะแต่ทนเถอะครับ ทนให้อยู่ครบถ้าอยู่7วันได้10วันได้ยิ่งดีนะฮะแล้วก็จะมีผลต่อร่างกาย นะก่อนจะกลับก็ทดลองดูกับผลตัวเองก็ได้ใครเป็นความดันใครเป็นเบาหวานจะลดไหมอันนี้ท่านจะเห็นผลกับตัวเองนะฮะแล้วก็ขอให้ท่านทุกท่านอยู่กับโรคที่มีประจำตัวเราให้มีความสุขนะฮะอยู่กับมันให้ได้
คือไม่ต้องกลัวโรคที่เราเป็นใช่ไหมคะ
นะ ครับ ใช่ไม่ใช่
กลัวโรคมะเร็งที่เราเป็น
ใช่ไม่ต้องกลัวโรคทุกโรคเนี่ยจะอยู่กับเราทั้งหมดนั่นแหละถ้าตราบใดที่เราอ่อนแอลงมามันก็จะกำเริบขึ้นแต่ตราบใดที่เราดูแลสุขภาพดีขึ้นเราแข็งแรงขึ้นไอ้ตัวโรคนี้ก็จะอยู่เนี่ยมันก็จะเบาบางลงนะตัวนี้ ผมคิดว่าไม่หายไปไหนละถ้าทุกวันนี้ผมเกือบกลับมากินอย่างเก่ามันก็จะน่า กระตุ้นให้มันโผล่ขึ้นมาอีกนะเป็นลักษณะนั้นแต่ทำยังไงให้เราอยู่กับมันได้อยู่ให้มันยืดเนี่ยตัวนี้สำคัญนะ
แล้วผลจากการที่เราปฏิบัติตัวแบบนี้นี่มีผลต่อครอบครัวเราหรือเปล่าคะอาจารย์คนข้างเคียง
ก็มีนะฮะ
มี
ทั้งครอบครัวทั้งเพื่อนฝูงเห็นเราปฏิบัติตัวได้ดีขึ้นอยู่ๆอาการที่เราเคยเป็นมันหายไปได้ไง พวกนี้ก็ จะสนใจ นะสนใจในวิธีก็จะให้ไปคุยสู่กันฟังอยู่ตลอดนะจะสู่คุยสู่กันฟังอยู่ตลอดแล้วก็หลายคนที่ปฏิบัติตามแม้กระทั่งแม่ผมเองอายุ84แล้วท่านเป็นเบาหวานนะ ก็ไปบังคับให้ท่านกินน้ำยานางนี่แหละ นะไปถึงก็ทำน้ำยานางไม่กินต้องกินทุกวันให้เป็นเวลาจนทุกวันนี้ท่านก็เบาหวานท่านลดเบาหวานท่านลดแล้วแถมว่าผมที่ท่านเคยขาวตลอดเริ่มมีโคนดำโผล่ขึ้นมาอีกแล้ว นะฮะ ผมจะเริ่มดำขึ้นมาอีกแล้วแล้วร่างกายท่านแข็งแรงแข็งแรงขึ้น นะ คนนี้ก็หลายคนนะหลายคน
หลายคนที่อาจารย์ได้ไปแนะนำใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
แล้วก็รวมถึงวันนี้ด้วยที่อาจารย์มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะไม่ทราบว่าอาจารย์มีอะไรจะเพิ่มเติมอีกไหมคะ คงไม่มีเพราะงั้นปรบมือให้เป็นกำลังใจกับอาจารย์ด้วยนะคะ
ค่ะ
เก้าอี้เข้ามาใกล้
ดิฉันชื่อจิรวรรณค่ะ
น้องจิมาจากเมืองจันทร์อายุเท่าไหร่คะน้องจิ
อายุ 53 ปีค่ะ
แล้วก่อนที่จะเจอหมอเขียวน้องจิมี เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ